สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสนอสารคดีชุดหมู่บ้านช่อสะอาดร่วมต้านทุจริตตอน คอร์รัปชันเชิงนโยบาย
เอียงเอ้ยเอียง เอ็งไปอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่ข้าเดินจนสุดหมู่บ้านแล้วเหรอเนี่ย เอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมถนนมันเป็นหล่มเป็นรูอย่างนี้นะ โอ้ย ขาแข้งขาพังหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ เอ้า ทางยาวเป็นกิโล เสร็จแล้วก็พัง นี่แหละหน้าบ้านเมืองถึงยังไม่เจริญสักทีอ่ะ อ้าว นั่นผู้ใหญ่นี่ พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่รอฉันด้วย
ฉันมาเยี่ยมชาวบ้านแถวนี้ละว่าแต่ลุงซื่อสิ มาเดินด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้
คือฉันมาเดินหาเจ้าเอี้ยงมันบังเอิญสะดุดขมำตรงถนนหัวโค้งโน่นน่ะ
บอกหลายรอบแล้วให้เดินระมัดระวังลุงซื่อนี่
เฮ้ยไม่ใช่หรอกพ่อผู้ใหญ่ฉันน่ะเดินระวังอยู่แต่ถนนมันไม่ดีเอาซะเลยอ่ะอบต.ก็คงมาดูแบบขอไปทีนี่ดูสิปล่อยให้ผู้รับเหมาทำเองไม่เท่าไรดินก็ยังกองพะเนินผิวถนนก็ไม่เรียบเพิ่งใช้ก็เป็นหลุมซะแล้วสงสัยโกงกันหนักสิท่า
เรื่องนี้ต้องสืบสวน คงมีหลายฝ่ายที่ร่วมกันเป็นขบวนการไม่งั้นคงไม่เสียหายยับเยินขนาดนี้
จ้างวานกันเองมั้ง ทำไม่เป็นก็เลยเสียหายอย่างเนี้ย
เป็นได้หลายเหตุผล ทั้งการตั้งโครงการขึ้นมาเอง แล้วรู้เห็นกันกับผู้รับเหมาเพื่อใช้จ่ายงบประมาณกันอย่างสนุกมือ หรือไม่ก็ตั้งสเปคโครงการไว้อย่างพอถึงคราวทำจริงก็รู้เห็นกันเพื่อลดคุณภาพสินค้าให้ถูกลงเพื่อจะได้นำเงินเข้ากระเป๋า หรืออีกอย่างก็คงอย่างที่ลุงซื่อสันนิษฐานอาจจะเซ็นสัญญาให้พรรคพวกตนเองชนะประมูลแต่ไม่มีประสบการณ์เลยทำให้เกิดความเสียหายพวกนี้เน่ะเรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบายทั้งสิ้น
พ่อผู้ใหญ่อย่างนี้เราจะร้องเรียนได้ยังไงล่ะเราไม่ใช่คนที่นี่นะ
ทุกคนมีสิทธิ์ร้องเรียนได้หมด สำนักงานป.ป.ช.จังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านเราก็รับเรื่องราวร้องทุกข์ได้เพียงแต่เราต้องมีหลักฐานร้องเรียน 3-4 อย่างประกอบกันได้แก่ชื่อที่อยู่ตำแหน่ง สังกัดของคนที่เราจะแจ้งร้องเรียน พร้อมทั้งมีข้อกล่าวหายิ่งถ้ามีหลักฐานเช่นรูปถ่ายยิ่งทำให้สำนักงานป.ป.ช.เขาจะทำงานไต่สวนง่ายขึ้น
โอ้ยน่ากลัวออกพวกนี้นะเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวลุงซื่อ เขาจะเก็บข้อมูลผู้ร้องเรียนไว้อย่างเป็นความลับ เอาน่า เรื่องนี้ ฉันจัดการร้องเรียนด้วยตัวเองพวกนี้จะได้ติดคุกติดตารางให้เข็ดหลาบ
งั้นฉันเอาด้วยพ่อผู้ใหญ่ไปเรารีบไปแจ้งป.ป.ช.กันเถอะ
พบทุจริตแจ้งสำนักงานป.ป.ช. www.nacc.go.th โทร 02 528 4800 หรือสำนักงานป.ป.ช.จังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านท่าน